ฮัลโหล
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 Hello Asian
เกินเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพีพีรวิทย์นะครับรับบทเป็นพัดครับ
สวัสดีครับผมไตเติ้ลธนทรครับรับบทแสงใต้ครับ
ครับผมเสือนะครับ รับบทเป็นแสงเทียนครับ
ครับผมคอปเตอร์นันทพงศ์นะครับรับบทเป็นลมฝนครับ
ครับ
พวกเราทั้งสี่คนมาจากซีรีส์เรื่อง
อ่า
Lapluie The Series
เอาใหม่
เอาใหม่
สองสาม
Lapluie The Series ครับผม
ก่อนอื่นเลยดีกว่านะคะอยากให้แบบว่าอ่าพี่
ครับ
แนะนำไตเติ้ล
อืม
ให้พวกเรารู้จัก
โอ้โห
อ่า
อืม
ครับก็ไตเติ้ลนะครับเป็นเป็นคนที่เงียบๆครับเขาจะมีมุมส่วนตัวของเขาครับแต่ว่าในอีกมุมนึงเนี่ยเขาจะเป็นผู้ชายอ่อนโยน เลี้ยงแมว คอย take care คอยดูแลคนรอบข้างครับผม
แค่แค่นี้เหรอ
และเป็นน้องที่น่ารักด้วยครับ
ไม่ต้องห่วงของผมสั้นกว่านั้น
อ่ะนั่นก็คือ
น้องเหรออยากให้รู้จักแค่นี้เหรอ
เฮ้ยอยากให้รู้จักแค่นี้พอ แล้วเดี๋ยวที่เหลือให้ไปตามรู้จักในซีรีส์ต่อ
อ่ะไตเติ้ลล่ะคะ
ครับผม
อยากให้ทุกคนรู้จักพียังไงบ้าง
เป็นคนเท่เป็นคนเท่
พี่พีเนี่ยเป็นคนที่เท่มากๆเลยครับรู้สึกว่า first impression คือแบบคนอะไรมันหล่อ แล้วก็มันรู้สึกว่าออร่ามันออก เนี่ยดูดิเนี่ยไม่อันนี้ผมพูดเล่นนะอันนี้พูดจริงละ
อ่ะมา
เอาเอาเอาสาระเลยนะ พี่พีเหมือนผมรู้สึกว่าพี่พีเป็นคนที่ใส่ใจคน
อืม
เป็นคนที่ take care แบบเปิดเผยมากๆ
อืม
สมมุติว่า อย่างที่ผมเคยขอว่าเอ้ยพี่พีหยิบน้ำอยู่นู่นให้หน่อย
กล้องนิดนึง
อ๋อครับ อย่างอย่างอย่างที่ผมเคยแบบขออะไรอย่างเงี้ยคืออผมจะเป็นคนที่แบบขี้เกียจไงบางทีเราขี้เกียจรู้แต่ว่าพี่พีจะเป็นคนที่ออกเสนอออกตัวแบบไปทำให้เลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นคนมีน้ำใจใจดีครับ
ม
แบบจิตใจดีแบบจริง ๆ เลยครับผม
ขอบคุณครับ
ยอดคนอะไรเนี่ยมันจะดีขนาดนี้
perfect ปะ
หยอกหยอกหยอก
คุยมาก
อ่ะ
อ่ะ ครับผม
เสือแนะนำคอปเตอร์ให้เรารู้จักหน่อยสิ
ครับผมก็คอปเตอร์ครับ รับบทเป็นลมฝนครับหยอกหยอกก็
เข้าใจขึ้นเยอะเลย
อืมตัวคอปเตอร์ก็จะเป็นนี่เป็นครั้งแรกของการเข้าวงการการเล่น
ใช่
ซีรีส์ใช่ใช่ใช่ครับผม ตัวคอปเตอร์จะมีความเป็นเด็กใหม่มาก ๆ ซึ่งความเป็นเด็กใหม่อะจะมีมาพร้อมกับความตั้งใจและความพยายาม ใช่แล้วคอปเตอร์อาจจะเป็นคนที่แบบเป็นคนซื่อๆเป็นคนตรงๆที่แบบอยากรู้อะไรก็ถามเลย ใช่เป็นคนแบบพยายามที่จะตั้งคำถาม ดีมาก
พยายามที่จะตั้งคำถาม
ดีไง เพราะว่าเราเราไม่รู้ไงเออเอออย่าสงสัยเยอะได้ไหม
สงสัยใช่ เออได้ได้ขอโทษ
เนี่ยบางบางบางครั้งอะเนาะ ครับผมก็จะเป็นเด็กใหม่ที่มีความตั้งใจมาก ๆ แล้วก็เห็นถึงความพยายามของน้อง เก่งมากไอ้หนุ่ม
ครับผมก็พี่เสือก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพี่เสือก็มีผลงานให้เราได้เห็นกัน ก็พี่เสือเป็นเป็นคนที่ เป็นเป็นคนให้คำแนะนำที่ดีดีกว่าครับสำหรับผมแบบเอ่อแนะนำอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ อืมเขาจะเป็นคนคิดอะไรก็พูดอะครับ
อันนี้คือดีหรือไม่ดี
พูดไปเลย ดีดีครับเป็นคน
บางบางครั้งก็ไม่ดีเท่าไหร่
อาจจะ <laughs> ก็คิดอะไรคิดอะไรก็พูดอะไรอย่างงี้ครับ แบบว่าก็ตรงๆอะไรอย่างงี้ ใช่
เท่านี้
ก็เท่านี้แหละครับ
โอเค
โอเคได้
ใช่ครับพี่พี่เป็นเป็นแบบว่าเป็นพี่ชายที่ดีไงแบบว่าแนะนำผมแบบคอยสอนคอยดูแลแนะนำอะไรหลาย
ผ่านผ่าน
ๆ อย่างให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เด็กบ้านผมเองครับเด็กบ้านผมเอง
ใช่
อ่ะโอเคเรื่องนี้นะเขาบอกว่าตอนที่เขาแนะนำนะบอกว่าเจอกับนักแสดงสุดคิ้วเราเราเห็นไหมที่แบบว่าพาดหัวสื่อ
อ่าอ่าครับ
เอ
สุด
ผม
อยังไงบ้างใครคิ้วที่สุดในบรรดาเราสี่คน
คิ้ว
โห ถ้าคิวที่สุดเหรอ
ใจเย็นเสือใจเย็น
อ๋อไม่ใช่ผมเหรอ
เราโหวตไหมเราโหวตไหม
เออ
โหวตดีกว่า
อ่ะ
แล้ว
เฮ้ยไม่
อ่ะได้ได้เดี๋ยวถ้าไม่
โหวตเหรอ
เกรงใจ
เดี๋ยวถ้าพี่นับหนึ่งสองสามแล้วชี้คน
ชี้อ่ะ
อ่า
อ๋อ
ไหน
ได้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 
ได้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 
โอเคหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเกรงใจ ไม่มีใครชี้กูเลย
นี่ไงโอ้โหโอ้โห
พวกคุณน่ะไม่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ผมว่าผมว่าผม
เอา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 ใหม่เอาใหม่ไหมเอา
อ่าเนี่ย
ผมอามา
ใหม่ไหม
คะแนนเสียงแตกอ่ะเอาใหม่ให้โอกาสอีกรอบนะคะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวน้อยใจ
นี่คืออะไรไตเติ้ลคือตัดสินใจไม่ได้
ก็เลยสองคนแล้วกันเพราะเทคที่แล้วชี้แค่พี่พี
อ้าวเอ้ยเสือคะแนนคุณนำนะความคิ้วเนี่ย
ผมบังคับครับผม
เออจ่ายไปเท่าไหร่พูดมา
ใช่ คนละยี่สิบครับ เอาความอาวุโสเขาแรก
อ่ะโอเคก็ถือว่าเป็นนักแสดงสุดคิ้วทุกคนละกัน
ใช่ก็ทุกคนนั่นแหละครับ
เดี๋ยววันที่แปดพวกเราจะได้ดูตัว pilot ไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าเราอันนี้คือเราได้ดูแล้ว
ดูแล้ว
ใช่ครับผม
ดูแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้พี่แอบดูมาก็คือแบบว่าแต่ละคนคือแบบโอ้โหออร่าฟุ้งฟิ้งกันมาก
ต้องชมก่อนว่าภาพสวยมาก
อืม ภาพสวยมาก
ภาพสวยจริง
มันแบบเกาหลีรู้สึกว่า
ใช่
ก็เนาะเป็น reference จากเกาหลีเลยแล้วก็เพลงเพราะมากๆขนาดอืม
เพลง เพลงเพราะด้วย อยากอยากให้ได้ฟังเพลงเต็มแล้วเหมือนกันเพราะว่าพวกเรามีโอกาสได้ฟัง
เออใช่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 
ๆเราได้ฟังแล้วใช่ป่ะ
เพลงเต็มกันแล้วใช่
ได้ฟังมาแล้ว
ก่อนจะไปเรื่องเพลงเอาเอา pilot เราก่อน
ครับ
ครับผม
เอาผมก่อนแล้วกันผมก่อน
เราถ่าย เราถ่ายเราถ่าย pilot กันเป็นเมื่อไหร่คะเนี่ย
ประมาณช่วงเดือนที่แล้วไหม
นานนานมากตอนเดือนเดือน
ปลายเดือน ปลาย
เดือนที่แล้ว
เดือนเดือน
เดือน
เหมือนนาน
ที่แล้ว
ก่อนก่อน
มาก
นานนาน
ประมาณ
นาน
ไหมพี่นานเนาะ
ตกลงกันก่อน
สองเดือนสองเดือนที่แล้ว
เดือนที่เท่าไหร่ครับผมขอโพยหน่อย
ประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วครับผม
อ่าฮะเออแต่ว่า
อืมอืม
ผม
เพิ่งจะได้มาดูครั้งแรกตอนวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมดูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกวันนี้
ใช่ครับ ใช่ ครับผม
ก็ที่ผมประทับใจเลยคุณพีพีรวิทย์พลอยนำพลหล่อมาก
โอ้ยขอบคุณครับ
เอออ่ะจริงๆหล่อจริงใดๆเออ
หล่อจริงแบบ จึ้ง
จึ้งเลยเหรอ
จึ้ง แต่น้อยกว่าผมนิดนึง
เอ้ย
โอเค
เดาไม่เดาไม่ผิดก็หมายถึงเรา
แต่อยากอยากจะชมนะแต่ชมไม่ชมไม่
อะไร
แต่ซีนดาดฟ้าต้องชมสองคนนี้เลยนะว่าเขาหล่อกัน
สุดอ่ะ
โอ้โหหน้าผมกลัวมาก
มากๆจริง
เพราะว่าอะไร
มันสูง
โอ้ยแต่ภาพสวยนะ
เออแต่ซีนนั้นคือปีนขึ้นไปกันยังไงก่อนปีนเองใช่ไหม
โอ้โห ทุลักทุเลมากครับวันนั้น
อยากให้เห็นเบื้องหลังมากๆเลย
ๆบันไดเขาเรียกอะไรนะบันไดยาวๆอ่ะ
บันไดยาวๆแล้วปีนขึ้นไปบนดาดฟ้า
บันไดลิงบันไดลิงบันไดลิง
เอาไปต่อกันเลย
ใช่
ใช่ครับผม
อ๋อฮะ แล้วแสดงว่าตอนนั่งถ่ายนี่คือ ลุ้นไหม
โหขาผมสั่นมากถ้าถ้าซูมเข้าไปจริงๆเหงื่อผมแตกแบบ โอ้โห
ไม่ได้ร้อนใช่ไหมกลัว
กลัวครับมือเปียกหมดเลยวันนั้นอ่ะ
อืม
เห็นมีซีนแบบว่าดราม่าด้วย
อ่าเราเก็บไว้ตอนท้ายตอนท้ายของ pilot
ไงบ้าง
ก็มีทั้งดราม่าของครอบครัวแล้วก็ดราม่าของในความสัมพันธ์ของพวกเราด้วย
ของคนเอง
ครับของครอบครัวก็อยากให้ติดตามในเรื่องเพราะว่ามันจะเป็น key หลักเหมือนกันของตัวแสงใต้ที่ทำไมเขาถึงตัดสินใจทำเรื่องแบบนี้ ส่วนความสัมพันธ์เนี่ยก็อย่างที่ตัวพัดนะครับเขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบ soulmate มากๆ เชื่อเรื่องคู่แท้สุดๆใช่ครับ
อ่ารักแท้พรหมลิขิต
แต่ว่า
แสงใต้ไม่เชื่อเลย
ตรงกันข้ามไม่เชื่อเลย ซึ่งเนี่ยมันจะเป็น conflict กันในเรื่องเป็น main หลักเลย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาจะรักกันหรือไม่รักกันจะจบลงเอยยังไง ติดตามดูในตัวจริงครับผม
ถั่วต้มครับผม
pilot นี่คือมีอะไรที่หลอกคนดูบ้างไหม
โอ้ยเยอะ
ก็มีมีมี
มี
เรียกว่า
ดูท่าทางเสืออยาก spoil
อ่าใช่ครับ
มันจะมีตัว
spoil ดีๆนะ นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะ เมื่อกี้ระวังคำพูดกันสุดๆเลยนะ
ไม่มันมันจะมีตัวละครลับตัวหนึ่งที่เดินออกมา shot feel ทุกคน
อ่าเป็นเหมือน Easter egg
ไม่ไม่ Easter egg นะผมแบบผมเห็นแล้วแบบ เฮ้ย ตัวนี้ออกมาทำไมอ่ะ ขัด feel มาก อ่ะอ่ะคุณ
นี่ขนาดตัวละครลับแต่หันมาแบบ
คุณอธิบายตัวเองหน่อย คุณออกมาทำไม
คือเราเรามาตั้งคำถามให้กับความสัมพันธ์ของเขาไงว่า
อ่า
เออคุณคิดว่าแบบคุณได้ยินกัน
ตั้งคำถามแค่ข้างนอกนะเสือ
<laughs>
ถาม
ในเรื่อง
ใช่ครับ
ใช่แบบ คือรู้ได้ยังไงว่าแบบได้ยินกันสองคน แบบเออมันจะใช่จริง ๆ หรือเปล่าแบบมันเป็นเป็นเรื่องของพรหมลิขิตจริง ๆหรออะไรอย่างนี้
เอ๊ะหรือว่า
มันไม่มีอะไรหรอก
อืม
อืมครับ
เอ๊ะหรือว่า
จริง ๆ ก็คือพี่ก๊อฟอยากให้มีบทใน pilot เฉยๆ <laughs> ก็เลยเอามา ใช่ครับ ก็เลยมีบท
ที่อยู่ตลอดใช่ไหมอย่างนั้นจริงหรือเปล่าวะ
ต้องรอชมต้องรอชม
ใช่ครับต้องรอชมครับ
อ่ะเรื่องเพลงบ้าง
ครับผม
เพลงนี้ใครร้องนะคะ
พี่บอยสมภพ
พี่บอยสมภพครับ
แต่พี่บอยสมภพ
เฉพาะเพลงซีรีส์วายเพลงประกอบซีรีส์วาย
ใช่ ครับผม ฟังครั้งแรกก็คือเพราะมากแล้วมันเหมือนแบบ มันดึงเข้าเราไปอารมณ์เนาะแบบรู้สึก
ใช่แล้วมันติดหูง่ายมาก
ใช่ใช่
มันทำให้เราเหมือนเห็นภาพเรื่องทั้งเรื่องว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในความสัมพันธ์ของทุกๆตัวละครเลย
ที่แบบลืม
แค่เธอ
ลองใช้หัวใจ ฟังใจฉันดู
ประมาณนี้พอ
อ่าประมาณนี้พอ
พอท่อนอื่นร้องไม่ได้แล้ว ไม่ได้ spoil นะร้องไม่ได้แล้ว
ถ้าเพลงปล่อยแล้วลองหลับตาแล้วฟังดูครับ ภาพมันมาเลยครับผม
ไม่ร้องไม่ได้นี่ไม่ใช่จำเนื้อไม่ได้ร้องไม่ถึง
ยากมาก
เมื่อกี้พี่นึกว่าตั้งใจร้องแบบหลบลิขสิทธิ์กัน
โอ้ย
โอ้โหไม่ได้หลบหรอกครับ
กลับบ้านดีกว่า
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
ใจเย็นใจเย็นแต่ว่าอันนี้ก็คือเพลงเนี่ยคือเหมือนเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเป็นตัวแทนของแบบนักแสดงเป็นตัวแทนของตัวละคร
ใช่ครับ
เลยใช่ไหมจริงๆแล้วคือโฟกัสอยู่ที่
แสงใต้ครับผมใช่
แสงใต้
ใช่ครับ
มันเหมือนเป็นเรื่องราวที่เขาผ่านมาทั้งหมดแล้วก็มาเรียบเรียงเป็นเพลงเพลงนี้ ซึ่งผมว่าฟังครั้งแรกก็คือแบบต้องยอมรับว่าน้ำตาคลอมันซึ้งจริงๆฮะแล้วพอลองหลับตาฟังอีกครั้งหนึ่งนี่คือแบบ
คลอหนักกว่าเดิม ขอโทษขอโทษ
คือภาพมันชัดมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็น อธิบายเรื่องราวของเรื่องได้ดีมากๆในเพลงนี้
อ่าพอเรารู้บททั้งเรื่องแล้วอ่ะแล้วมันมันชัดมากมันชัดมาก
เออแล้วเรามาฟังเนาะใช่ ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวถามต่ออีกนิดนึงเลยเราทั้งสี่คนมีใครได้อ่านนิยายเรื่องนี้มาก่อนบ้าง
ก็ทุก
อ่านมาหมด
น่าจะ
คน
เลยทุกคนครับ
ครบแล้วครับ
อ่านแบบทั้งเรื่องเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ครับผม
อ่านนิยายมาแล้วแบบเป็นยังไงบ้างในตัวแบบว่านิยายกับบทละครอะไรพวกเนี้ยบทซีรีส์อะไรพวกเนี้ยมัน
อืม
อืม
ต่างกันเยอะไหม
อืม อ่ะคุณพีคุณพีน่าจะอ่านมาเยอะที่สุด
ถาม อ่าถามว่าต่างกันเยอะไหม
พี่อ่านเนี่ยพี่อ่านมากี่รอบ
ครับ อะไรนะครับ
อ่านนิยาย
อ่านหนังสืออ่านนิยายกี่
สี่
กี่รอบ
รอบ
สิบแปด
<laughs> เอ่อ
พี่ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
เรียก เรียกเรียกว่าอ่านไปเป็นหนึ่งรอบแล้วก็ที่เหลือเป็นเจาะเจาะอะไรเงี้ยครับมากกว่าดู
เจาะใน
ตัวเอง
เจาะเจาะใช่เจาะ
ในซีน
เจาะเป็นตัวละครเราว่าเออถ้าในในนิยายเป็นแบบนี้เป็นเราเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับถามว่าต่างต่างไหมต่างครับเพราะว่าในตัวนิยายเนี่ยเหมือนว่าด้วยความเป็นอ่ากระดาษเนี่ยครับมันยังจะไม่มีความกลมของของตัวละครขนาดนั้น
ครับ
background อาจจะยังไม่ได้มีมากในซีรีส์
อันนี้เขาลึกซึ้งนะเออ
ใช
ใช่ครับ
ครับ
่
ใช่ใช่
ในซีรีส์เนี่ยเราก็เลยมีความที่จะทำให้ตัวละครมีความกลมขึ้นเป็นมนุษย์จริงๆขึ้นมามาก
ใช่ครับ
ก็คือต้องกินเยอะๆครับ
ขึ้น
เออ
คนละกง
ขอบคุณมาก
เออ
โอเค
ถอดจิตใจ
ใช่นั่นแหละครับก็รวมรวมรวมถึงอ่าแต่ว่าสิ่งที่ยังคงไว้ก็ยังยังยังมีอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็น
ก็คือความเป็น character ของ
ใช่ความเป็น character ความเป็น
ของตัวละครต่างๆครับผม
ความเป็นเลนเวิร์สต่างๆหรือว่าความเป็นแสงใต้เลยเนี่ยก็ยังยังคงความเป็นแสงใต้อยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับสิ่งที่ต่างแล้วก็เพิ่มเข้ามาจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องของ background ตัวละครเหมือนที่พี่พีพูดเมื่อ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
กี้ครับผมให้มันแบบชัดมากขึ้นให้มันแบบอินกับเนื้อเรื่องได้มากขึ้นแบบทุกคนดูแล้วก็แบบเข้าใจง่ายแล้วก็ติดตามมันย่อยง่ายมากขึ้นครับผม
แสดงว่าเราคือเราอะอ่านนิยายมาก่อนแล้วก็ค่อยมาแบบว่าค่อยมาแบบได้รับบท
อืมได้รับเป็นเป็นทรีทเมนต์เป็นเหมือนว่า
กันไปใช่ป่ะคะ
background ทั้งเรื่องเลยเหมือน
ใช่ครับ
ใช่
กัน
อืม
แล้วตอนที่เราอ่านนิยายเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีตรงไหนที่แบบรู้สึกยากสำหรับเราบ้างไหมเออแต่ละคนเลย
อืม
อืม
คือคือนี้ตัวนิยายเนี่ยครับค่อนข้างดราม่าค่อนข้างดราม่ามากๆพอสมควรเลยแล้วก็เราก็เลยเราด้วยความที่มันเป็นดราม่าเนี่ยก็ยากแล้วครับ
อ่ายาก
ใช่รวมถึงรวมถึงนิสัยส่วนตัวของตัวละครแต่ละตัวเหมือนกันก็ก็จะมีความเป็นส่วนตัวของของเขาเองใช่แต่ว่าในจังหวะที่เราอ่านแล้วเรายิ้มก็มีนะมันไม่ได้มีแค่ดราม่าตลอด
เออจริงจริงจริง
ใช่ไม่ว่าจะเป็นซีนของผมกับแสงใต้ที่ที่เจอกันในนิยายเนี่ยผมก็อยากเห็นมากๆเลยว่าในซีรีส์ที่เราถ่ายทำออกมาจะจะเป็นยังไงเพราะว่า
ครับ อืมอืม ครับ
อันนี้เราถ่ายไปยัง
ถ่ายไปแล้วครับสามคิว
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วด้วย
แล้วครับผมใช่ครับ
ใช่
ไม่หมายถึงซีนเนี้ยซีนเนี้ยเราถ่ายไป
อ๋อยังครับยังยังยัง
อ๋อยังยังยัง
เฮ้ยรอลุ้น
ยังครับ
อ่า
ดู
ครับผม
ดูอยู่ใช่ครับประมาณนี้
อ่ะไตเติ้ลเสริมอะไรไหม
คำถามคืออะไรนะฮะ
คำถามคืออะไรอ่ะ
ตัวนิยาย
<laughs> พูดพูด
ยากยากยังยากตรงไหนยากตรงไหน
ตรงไหน
ยากตรงไหน
พูดจนผมลืมหมดแล้วเมื่อกี้
<laughs>
ก็
เป็นแสงใต้ก็ยากแล้วหูดับก็ยากแล้ว
จริงๆมันมันยากหมดเลยครับ
เออตรงนี้พี่ว่ามันจินตนาการยากหรือยังไง
อืม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มันมันเหมือนแบบด้วยความที่เขาเพิ่ม character ให้ความให้มันมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นแล้วด้วยความมนุษย์มันไม่ได้มีอารมณ์เดียวภายใน scene scene หนึ่งมันมีหลายอารมณ์แล้วเราต้องจัดเรียงอารมณ์ให้ถูกอันไหนขึ้นก่อนอันไหนเป็นแบบ
อืม
minor ไหน
อืม
major อย่างเงี้ยเราก็ ต้องเล่นให้มันชัดด้วยนะคือสิ่งที่ยากแล้วแสงใต้ก็คือโอ้โห
เป็นคนที่คิดตลอดเวลาด้วยนะ
อืมแล้วมันบทมันค่อนข้างที่แบบมีทุกอย่างเลยครับผมก็
ก็เหมือนแบบหูดับเราก็แบบเหมือนอยู่กับตัวเองเยอะขึ้นอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ
ด้วยครับเหมือนเวลาหูดับเราจะได้ยินเสียง soulmate ของเขาถ้าฝนตกอย่างเงี้ยเราก็จะแบบมันมันมันหลายอารมณ์ถึงถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้สื่อสารอะไรมันออกไปเราก็ยังเขาเรียกว่ารับรู้อารมณ์ได้
แล้วคนเนี้ยพอได้ยินเสียง soulmate แล้วเขาดันไม่เชื่อในเรื่อง soulmate ด้วย มันเหมือนกลายเป็นว่าไม่อยากจะคุย
ไม่อยากจะได้ยินด้วยซ้ำ
ใน pilot เลยเลยเลยมีคำพูดที่ว่าผมชวนเขาคุยมาสองปีแล้วไม่เห็นตอบผมเลย
ใช่
เออคุณรู้
อุ้ย
<laughs> ขนลุกเหมือนกันครับ
แอร์เย็นแน่เลย
ครับหนาว
เบรกเลยเหรอ
เสือล่ะ
ครับผมด้วยด้วยความที่ในนิยายอ่ะจะมีตัวบทของแสงเทียนกับลมฝนค่อนข้างน้อยเราก็จะไปโฟกัสกับตัวบทของซีรีส์มากกว่าครับผมใช่จะจะเป็นแบบ
แต่ว่าคู่เราก็เพิ่มมาเยอะ
ใช่ครับผมอะไรนะครับ
เตรียมตัวสำหรับซีรีส์อย่างเดียวเลย
ใช่ครับผม
เจอล่ะ
ก็ส่วนใหญ่พี่กอฟก็จะให้เน้นไปที่ตัวของบทมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
บทที่เขียนขึ้น
เฮ้ยแต่
ใช่
มาใหม่
เขาต้องยิ่งยากด้วยเนอะเพราะเป็นเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่าก็ชิ
ยากยากครับ
แต่ก็ได้ครูดีครับได้ครูดีใช่ใช่
วๆเพราะว่า เห็นไหมพี่บอกแล้วต้องเข้า
<laughs> ใช่ครับ
เข้าตัวสักนิดนึงอ่ะใช่ไหมใช่ไหมคะเขาก็ช่วยด้วยใช่ไหม
<laughs> ช่วยครับทุกคนช่วยกันหมดเลยแบบพี่ๆทีมงานทุกคนแบบใส่ใจดูแลอย่างดีเลยครับ
อันนี้เราถ่ายกันไปกี่คิวแล้วนะคะ
สามครับผม
สามคิวนี้คือได้ได้เข้าแบบรวมกันหมดแล้วหรือยัง
ยังยังไม่ได้รวม
ยังครับตอนนี้
ยัง
เลยครับ
ยังแยกๆกันอยู่ครับ
ยังครับ
อ่ะตอนนี้เป็นใครถามไปแล้วบ้าง
เอ่อจะเป็น
ครบถ่ายครบกันทุกคนแล้ว
ถ่ายครบกันทุกคนแล้ว
ถ้าสี่คนตรงนี้ก็ครบแล้วครับ
แต่ว่าแยก
แค่ยังไม่ได้มีซีน
ใช่
ยัง
ใช่
ครับ
ที่
ครับ
ไม่มีรวมกัน
มันรวมกัน
อ่าฮะโอ้งั้นแสดงว่าถามไม่ได้เลยสิว่าแบบว่ามีเรื่องเมาส์ในกองหรือเปล่ามีใครเป็นตัวจี๊ดอย่างนี้หรือเปล่าในกอง
ตัวจี๊ดไม่น่าจะอยู่สี่คนไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ครับผม
ตัวจี๊ดไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ครับแต่มีเยอะเลยครับ
แต่มี
จริง
ไม่ใช่คนนี้ด้วยเหรอ
ตัวจี๊ดในเรื่องไหน
อืม <laughs> ในเรื่องไหนดีกว่า
ตัวเออตัว
ใช่ ใน
อ่าใน
จี๊ดในเรื่อง
ในเรื่องไหน
ในเรื่องไหนดีกว่า
ไหนเออและอย่างแสดงว่าแต่ละคนเป็นตัวจี๊ดในแต่ละเรื่องเหรอ
แต่ละคนก็จะมี character ที่โอ้เรื่องเนี้ยคือ character ของแต่ละคนมันมันค่อนข้างที่จะชัดนะครับทุกตัวละครเลยใช่มันก็จะเป็นจี๊ดคนละแบบ
อ่า
เขาเอาการเอาเอ้ยเป็นเป็นการเป็นงานเขาก็ได้เหมือนกันนะเออ
อ๋อแน่นอน
เป็นการเป็นงาน
หน้าผมดูไม่เป็นการเป็นงานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แซวแซว
นิดนึงพี่
แล้วแล้วเราเออเรื่องนี้นะคะเรามีทั้งหมดกี่ อี พี นะคะ
สิบสองครับผม
สิบสองอีพีครับผม
สิบสองอี พี อุ๊ยแสดงว่าเราจะได้ชมเมื่อไหร่คะเนี่ยตอนนี้คือไปแค่คิวสามใช่ไหม
ไม่เกินกลางปีหน้าแน่นอนครับ
อืม
เอาแล้วอย่างนี้คือเออเราต้องเตรียมในส่วนของอะไรบ้างเช่นแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องมีแบบว่าเข้าซีนมีฝนตกมีอะไรอะไรพวกเนี้ยค่ะเออเราเขาบีบมาอะไรยังไงบ้างไหม
อ๋อ
อืม
นี่แหละครับ
จริงๆเรื่องเนี้ยยากเหมือนกันแอบตอนเนี้ยยังไม่มีซีนฝนตกใช่ไหมครับแต่แอบคิดเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่ามันฝนตกแล้วมันต้อง
อ่า
continue ในในใน
ในการถ่ายทำ
ในการถ่ายทำผมเปียกอะไรเงี้ย
เออตรงนี้แอบยากเหมือนกันเนาะ
makeup ต่างๆผมว่า
ก็หินพอสมควร
หนัก
หินพอสมควร
เลย
นอกจากเป็นเรื่องท้าทายของนักแสดงแล้ว
แต่ว่า อืมทีม
พี่ๆเบื้องหลัง
พี่ๆเบื้องหลัง
งานด้วย
ด้วย
ต้อง
ใช่
และด้วยความที่เขาบอกว่าจริงๆก็คือมันเป็นแฟนตาซีด้วยมันเป็นแฟนตาซีในแง่แบบยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ครับ
อืม
อ่าคือตัวของแสงใต้อ่ะจะมีแบบ
อืม
หนึ่งสองสามคือตัวของแสงใต้อะจะมีจะมีเขาเรียกว่าจินตนาการของตัวเอง
ใช่ครับ
อ่า
ใช่แล้วมันจะมีแบบวุบวับเออ
เราจะได้เห็นภาพ
คือเหมือนแบบเราดูซีรีส์เกาหลีใช่ไหมครับแบบ
เฮ้ยเราเรา spoil ได้เลยเหรอ
เอ้ย
เอออันนี้เราพูดได้หรอแบบ
เอาเป็นกิมมิคเบาๆ
เอาเหมือน
ให้เขา
เป็นกิมมิคเบาๆว่าใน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 ฉากอาจจะมีซีจง
กิมมิกเบาๆว่าเวลาแบบ
ซี จี อะไรขึ้นมา
อาคือ
อ่า
มันคืออะไรนะพีอะไรนะซีจีอะไรนะ
เอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่าด้วยด้วยความที่เป็นแฟนแฟนซีใช่ไหมมันจะคือเอาจริงๆแล้ว
เออครับ
แฟนตาซี
อ่าใช่แฟนแฟนตาซีก็คือคือโรคหูดับมันมีอยู่จริงๆครับแต่เรื่องของ
แฟนซี
soulmate อันเนี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่ามี
สิ่งที่ใน Rainverse มันมี
ใช่เราก็ไม่รู้ว่ามีคนที่ได้ยินเสียง soulmate ของตัวเองจริงๆหรือเปล่าใช่
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่เรา ตั้งคำถามกับมันไงเออมันไม่
อ๋ออาจจะมีก็ได้
อ่ะ ใช่อาจจะมีก็ได้แต่เราไม่รู้ไง
โอ้ยอย่างนี้ก็เป็นไปได้ที่ว่าโลกเราจะมี mutant
แบบว่าใช่ ใช่มันก็เลยดูเป็นเรื่องที่มันเหนือธรรมชาติขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเราก็อยากจะเอาตรงนั้นอะมาให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงครับในโลก Rainverse ของเราครับผม
ใช่
เอาแล้วอย่างในชีวิตจริงเราเคยเจอใครที่เป็นโรคหูดับอย่างนี้ไหม
อันนี้ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคย
หูดับหูดับแบบได้ยิน soulmate อะไม่มีนะฮะ
แต่ไม่เราหูดับตอนฝนตกอ่ะ
มัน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 หายากมากๆเลยครับผมในในชีวิตจริงแต่ว่ามันมีมันมี
แต่เขามีชื่อเรียกนะเขามีชื่อเรียกชื่อ
ใช่ชื่อว่าอะไรครับผมนั่นแหละครับเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้ดูเลย
Sudden อ้าว
Sudden
Sudden Sensory Neural Hearing Loss during raining
hearing loss เอ่อ
อวยยศคุณพี
ทีพี่ขออีกรอบเดี๋ยวพี่
โอ้โหแสงใต้มาแสงใต้
Sudden sen
Sudden Sensory Neural Hearing Loss during raining
hearing loss during raining ครับอืม
เฮ้ยเขาได้จริงด้วยว่ะ
ต้องมองหน้ากันพูดด้วยแหละ
อืมเหมือนเดิม
ครับผม
ซาเซน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอยู่ยังพูดเหมือนเดิมอยู่
อีกรอบ
Sudden Sen อ่ะต่อดีกว่า
ใจเย็นเก็บไว้เล่นตรงอื่นบ้างอ่า
อ่าครับ
และอย่างนี้คือต้องถามก่อนเลยว่าอย่างบางคนเนาะก็คือแบบอาจจะผ่านงานซีรีส์หรืองานอื่นๆมาแล้วอย่างเต้ยก็คือเป็นเรื่องแรก
ใช่ครับ
ถามเลยว่าเราคาดหวังอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้บ้างยิ่งตอนนี้เนาะแบบเราได้ดู pilot ไปแล้วด้วย
อืมครับครับ
อืม
เอาทีละคนเลยค่ะ
อ่าเริ่มจากพี่ๆไหมหรือว่า
อ่ะได้ทางนู้นก่อนไหม
เอาได้เลย
ทางนู้นเรื่องแรกเลย
อ่ายากแล้ว
โยนโยน
ยากยากเลยทีนี้มา
อยากอยากรู้อยากฟังอยากฟังอยากฟัง
ก็มันเป็นเรื่องแรกของผมนะครับก็คือก็กดดันหลายๆอย่างมีความกังวลก็ด้วยด้วยความที่เราเราเราอยู่ในกองเราสัมผัสได้ถึงแบบความตั้งใจของทุกๆคนว่าแบบความพยายามอยากจะให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดเท่าที่แบบเราจะทำได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมเองก็ด้วยเราได้รับพลังอะไรแบบนี้มาด้วยมั้งครับแบบว่ามันก็ทำให้เราแบบเออเราอยากเต็มที่กับมันให้ได้มากที่สุดอยากจะพยายามทำมันให้ดีที่สุดแบบให้มันออกมาแบบ
ไม่ร้องไม่ร้องนะ
ให้ให้มันออกมาแบบให้ให้คุ้มกับที่แบบทุกคนแบบพยายามแล้วก็ตั้งใจออกมาครับก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
เสือ
อืม
ครับผมก็อย่างที่คอปเตอร์บอกก็คือเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจจริง ๆ แล้วทุกคนมองเห็นภาพเดียวกัน
ใช่ครับ
ว่ามันจะไปในทิศทางไหน ใช่มันทำให้แบบ พอทุกคนเห็นภาพเดียวกัน แล้วมันเกิดความคาดหวังเนาะว่าแบบเฮ้ยมันต้องออกมาดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ก็คือเราอยากจะให้มันเป็นผลงานที่
เราภูมิใจ
ดีแล้วภูมิใจว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มีผลงานดีๆ ขนาดนี้ออกมาใช่ก็อยากให้ทุกคนได้รับชมในสิ่งที่ดีๆ
อืม
ที่พวกเราตั้งใจทำครับผม
โอ้ย
อืม
หล่อเลยอ่ะ
ไม่เหลือให้ทางนี้เลย
<laughs> จริงๆก็เหมือนทาง Lapluie เนี่ยลาลา Lapluie เนี่ยครับเป็นซีรีส์เรื่องแรกของ
ครับผม
Attraction ด้วย คือแล้วด้วยความที่แบบพวกเราก็แบบบทค่อนข้างหลักเนาะก็รู้สึกว่ามันเป็น
อืม
feel เหมือนแรงผลักดันให้เราแบบทำในสิ่งที่แบบ เราอยากทำให้มันดี อยากให้ซีอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้แบบค่ายนี้หรืออะไรเติบโตต่อไปเรื่อยๆครับก็
ใช่ ครับผม
จะพยายามเต็มที่ให้ที่ให้แบบที่สุดเลยเนาะ
ใช่ใช่
ส่วนส่วนถ้าแบบผมก็พอมีผลงานผ่านมาบ้าง แต่ว่าเหมือนเรามาเริ่มตรงนี้เราก็แบบเริ่มก้าวใหม่เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนพี่กอฟพุ่มกับ
อืม อืม
Process อะไรเลย
process ต่างๆ มันเหมือนแบบเราต้องเริ่มใหม่หมดเลย สิ่งที่เราเรียนมามันใช้ไม่ได้ เราต้องแบบมานั่งเรียนเริ่มใหม่เพื่อนๆพร้อมโตไปพร้อมกันครับผม
อืมโตไปพร้อมกัน
ใช่
แต่ pilot เรื่องนี้คือไตเติ้ลดูน่ารักมาก
ใช
จริงครับ
เนาะ
่
เออดี
ธรรมดาครับพี่พี่ชายผมน่ารักอยู่แล้ว
ขอบคุณครับน้องชาย
เออเอาพีค่ะ
อ่ะ
ครับก็โอ้โหคนสุดท้ายด้วยครับก็ถามว่าคาดหวังอะไรก็คงผมเชื่อว่านักแสดงทุกๆคนในในทีมเนี้ยรักกันมากๆแล้วเราก็คาดหวังว่าเราก็อยากให้ซีรีส์ของเราเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจกันจริงๆว่าเราได้เราเราดีใจที่เราได้มาร่วมงานกันในโปรเจกต์นี้แล้วก็อยากให้โปรเจกต์นี้เป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคนที่ได้ดูอย่างน้อยไม่ว่ามากหรือน้อยก็อยากที่จะให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเหมือนหนึ่งเรื่องที่เป็นเพื่อนคลายเหงาก็ได้เป็นเพื่อนที่คอยมอบความสุขคอยอยู่ข้างๆให้ทุกๆคนเวลาที่ได้ดูเนาะแล้วก็ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วอ่าเราจะเอ่อการเออเราเราเรา
ตั้งใจ
อืมอย่างอย่างน้อยเราก็เต็มที่ที่สุดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นยังไง ใช่เราเราทุกคนก็คือเต็มที่กับซีรีส์เรื่องนี้ในวันที่ทุกอย่างถ่ายทอดออกไปแล้วเนี่ยเราก็ได้หวังแค่ว่าอยากให้ผู้คนเอ่อผู้ชมทุกๆคนชื่นชอบไปด้วยกันครับผม
ครับ
โอเคสุดท้ายนะคะอยากให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้แต่ว่าให้สวมบทเป็นตัวละครที่เราได้รับแล้วก็พูดฝากซีรีส์
อ่า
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 โอ้โห
สวม character เลยนะห้ามหลุด
โอ้โห
รับบทผมมีสองสอง part
พี่พัด
เลือกมาอ่ะใครก่อน
โอเค เอาจริงเหรอ
เสือ
อันนี้เขาเรียกรับน้องมันนะ
ให้น้องเลยอ่ะ
ไม่เลยเออน้องมาใหม่ก็ต้องแบบ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ให้ใครก่อนนะครับ
เด็กปั้นไง
ให้ลมฝนก่อนเฮ้ยเรียกคอปเตอร์ไม่ได้นะลมฝนมาแล้วนะ
ลมฝนคะ
ก็
ฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ Lapluie ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอนะครับ เอาใหม่ได้ไหมครับ
สามสองหนึ่ง
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Lapluie นะครับฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอนะครับ
ได้ไหมได้ไหม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Lapluie ฮะ
อืม
ถูกถูกแล้ว
Lapluie ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับผม อืม
พูดดี
อ๋อ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับ Lapluie ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับผม
ครับฝากด้วยนะครับ Lapluie ฝนตกครั้งฝนตก
พี่เป็นไรอ่ะ
ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับ
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ